วัดถ้ำสิงโตทอง งานเพน จิตรกรรมฝาผนัง นี่ก็เดินทางมาที่วัดถ้ำสิงโตทองนะฮะเห็นว่ามีการปลุกเสกวัตถุมงคลนะ ทีมงานพี่เสือ กับ ป้อมสกลนครนะฮะมีนิพัฒน์สมาร์ทอิมเมจแล้วก็ป้อมสกลนครโอ้รถเยอะมากเลยถ้าทางยังไม่ได้เข้าไปไว้ โอ้โหไม่น่าเชื่อ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่วัดถ้ำสิงโตทองนะครับที่ตำบล ปากช่องอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะฮะ วันนี้มีการปลุกเสกวัตถุมงคล รุ่นหนึ่งนะครับก็เป็นรุ่น ปิดตาจัมโบ้นะฮะ ปิดตาจัมโบ้1วัดถ้ำสิงโตทองนะครับที่จัดสร้างโดยทีมงานพี่เสือ นะฮะก็มีพี่ป้อมฮะนี่ ป้อมสกลนครแล้วก็นิพัฒน์สมาร์ทอิมเมจนะฮะวันนี้ก็ผู้คนก็มากันเยอะแยะมากมายไม่รู้ว่าเขาทราบข่าว กันอย่างไรนะฮะมากัน เรียกว่าแน่นขนาดเลย รถนี่ก็ หาที่จอดได้ยากนะฮะ โอ้โหล้นหลามนะฮะล้นหลาม นี่เก็บภาพบรรยากาศไปให้ได้ชมกันนะครับ โอ้โหไม่รู้ว่าเขาทราบข่าวกันได้ยังไงเนี่ย นะฮะ โอ้ นะฮะ โอ้ นะฮะ วันนี้ก็มาจัด ตารางพิธีในการปลุกเสกกันก็ด้านหน้า รูปหล่อขนาดใหญ่นะฮะ ของวัดถ้ำสิงโตทอง เนี่ย สวัสดีฮะ พามาดูปรมพิธี ครับตอนนี้ผมอยู่กับเฮียนิพัฒน์สมาร์ทอิมเมจแล้วนะครับ เฮียครับวันนี้วัตถุมงคลเนี่ยมาปลุกเสกกันยังไงครับนี่
ก็สวัสดีนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับพอดีกินไอติมอยู่นะครับ
ฮะ
วันนี้นะครับมาปลุกเสกนะครับหลักๆ
ครับ
คือพระปิดตา จัมโบ้1นะครับ
ครับ ครับ
จัมโบ้2พระปิดตาปลดหนี้
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่โต๊ะนะครับทั้งหมดก็4พิมพ์ครับวันนี้
อ๋อมีสี่พิมพ์เข้าปลุกเสกกันวันนี้
นะครับ สี่พิมพ์ ใช่ครับ
พระปิดตาจัมโบ้ออกวันนี้เลยป่ะฮะ
จัมโบ้1ออกวันนี้เลยครับ
อ
จัมโบ้ 1ออกวันนี้นะครับก็พร้อมรับพระได้เลยนะครับก็เห็นคนมารอรับเยอะขนาดนี้ก็ดีใจมากเลยคนมาทำบุญที่วัดเยอะมาก
๋อ อ๋อ ทำไมเข้ามากันเยอะเราบอกกำหนดการเขาไว้ก่อนหรือเปล่าวะ
เรามีแจ้งกำหนดการไว้ว่าเราจะเสกวันที่ 8วันนี้ครับ
อ๋ อ
ก็เห็นว่าเป็นวันที่เหมาะสมแล้วก็เป็นวันที่เราพร้อมจริงๆนะครับทุกคนก็มาร่วมงานด้วยกันก็ขอบคุณทุกคนที่ให้เกียรติมางานวันนี้นะครับ
ครับ อืม พระเกจิที่มาปลุกเสกในวันนี้มีหลวงพ่ออะไรบ้างครับ
พระเกจิวันนี้มีมาทั้งหมดครับอันหนึ่งนะครับพระมหาสุรศักดิ์
อ่าฮะ
ท่านกำลัง
อ่า
อธิษฐานจิตอยู่นะครับสองนะครับหลวงพ่อแอมวัดน้ำตกนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ลูกศิษย์หลวงปู่โต๊ะนะครับสามพระอาจารย์ดำเจ้าวาดวัดถ้ำสิงโตทอง
อืม อ่า
ลูกศิษย์หลวงปู่โต๊ะอีกท่านหนึ่ง
ครับครับ
สี่นะครับเจ้าวาดวัดประดู่ฉิมพีนะครับ
อืม
วัดประดู่ฉิมพีท่านก็คงรู้จักว่าเป็นวัดของหลวงปู่โต๊ะอีกวัดหนึ่งนะครับ
ครับครับ
ส่วนห้านะครับหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ วัดเพชรสมุทรนะครับก็ท่านคงรู้จักวัดบ้านแหลมนะครับวัดบ้านแหลมก็เหรียญของท่านก็ไม่ธรรมดานะครับวันนี้ท่านเจ้าวาดมาปลุกเสกให้เราครับ
อ๋อ อ่า ครับ อ๋อ
ครับ
โอ้มาหลายรูปนะ
ครับทั้งหมด5เกจิครับดังๆนะครับ
อืม นะ
ครับ
ก็ราคาเป็นไงแล้วครับตอนนี้รุ่นปิดตาจัมโบ้หนึ่งเนี่ย
จัมโบ้1นะครับ ผมเปิดจองนะครับราคาองค์ละ100
อ่า
บาทนะครับ
ครับ
แต่ตอนเปิดจองจนถึงวันนี้ประมาณระยะเวลาประมาณสัก 20-30 วันนะครับตอนนี้ราคาก็ทะยานขึ้นไปถึง500
อ๋อฮะ
บาทนะครับ
อ๋อ
เล่นหากันหน้าวัดได้500นะครับ
เหรอฮะ
ส่วนตัวนำเลิกนะครับราคาจอง150นะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็ขายกันอยู่ใน แบ่งให้บูชากันอยู่ใน TikTok บ้างใน Facebook บ้างใน
อ่า อ่า
เถาเป่าเมืองจีนบ้างนะครับองค์ก็ประมาณ700
เหรอฮะ
800 900ถึง 1,100 ครับ
อ๋อแล้วคนที่อยากจะได้รุ่นเนี้ยที่แบบว่าตอนนั้นผมก็เคยประชาสัมพันธ์ไปนะ
ครับ ครับ
ว่าติดตามใน เพจ Facebook นะฮะเฮียนิพัฒน์สมาร์ทอิมเมจ
ครับ ครับ
ก็สามารถที่จะเข้าไป
ติดตามได้ครับติดทักทายได้นะครับสอบถามได้นะครับหรือนะครับง่ายๆอีกช่องทางหนึ่งนะครับ
ติดตามได้ นะฮะ อ่า ครับ
เข้า search นะครับที่ Facebook นะครับชื่อกลุ่มนะครับ
ครับ
พระผงยอดนิยมสายพี่เสือครับนะครับในนั้นจะมีทีมงานแล้วก็มีสายบุญต่างๆที่ได้มาจับจองไว้แบ่งปันในกลุ่มหลายท่านมากมายนะครับสามารถติดตามได้หรือใน
อ๋อ ครับ ครับ
TikTok นะครับ
อื
search คำว่าพระพี่เสือนะครับก็มีทีมงานแบ่งปันแล้วก็มีพี่ๆน้องๆที่รับพระไป
ม อืม
แบ่งปันกันนะครับหรือในเถาเป่าเมืองจีนก็มีนะครับ
อ่า เหรอฮะ
เข้าไปเว็บไซต์เถาเป่าได้ครับ
อ๋อ
ครับ
ก็มีราคาน่าจะแรงนะหรือว่าสมเหตุสมผล
มีครับ ในเมืองจีน ที่ 1,500 ครับ
อืม
นะครับแต่ว่าเขาขายเป็นภาษาจีนนะครับ
นะฮะ อ๋อ
เขาสำหรับลูกค้าคนจีนแต่ว่าใน
ครับครับครับ
TikTok กับใน Facebook ก็ประมาณ500 400 500ครับ
อ๋อเดี๋ยวผมต้อง ให้เฮียนิพัฒน์ <laughs> ไปทานไอติมก่อนนะ
ได้ครับ ได้ครับผม
เดี๋ยวมันจะละลายขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะครับขอบคุณมากครับฝากด้วยนะครับผลงานพระผงสายพี่เสือนะครับแล้วก็เหรียญรุ่นแรกของปู่โต๊ะนะครับเปิดจองกันเร็วนี้นะครับ
ครับครับ ครับ อ๋อจะมีเปิดจองอีกใช่ไหมฮะ
ครับครับเป็น เหรียญรุ่นแรกที่เป็นพิมพ์เหมือนหลวงปู่โต๊ะนะครับเดี๋ยวไปชมได้นะครับ
เดี๋ยวผมไปเก็บภาพนะฮะ
ได้ครับผม
ก็สามารถที่จะติดตาม
ติดตามได้
นะฮะเหรียญรุ่นแรก
นะครับหรือว่ามีความสนใจหาติดต่อผมไม่ได้ติดต่อที่ YouTube ช่องนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะฝากเบอร์ฝากลิงก์ไว้นะครับแล้วก็ใต้ลิงก์นี้นะครับเดี๋ยวเข้าไปกดลิงก์กันแล้วก็เข้าไปชมได้ครับ
ครับ ฮะ ได้ครับ ได้ครับขอบคุณมากนะครับ
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ นะฮะเดี๋ยวเราจะไปดู วัตถุมงคลต่างๆที่เข้าร่วมนะในการปลุกเสกครั้งนี้นะฮะ นี่นะฮะ ก็อย่างที่ว่านะครับมีพระปิดตานะฮะ ของหลวงปู่โต๊ะ นะฮะปิดตาจัมโบ้1จัมโบ้2แล้วก็เหรียญข้างกนกนะฮะ หรือกนกข้าง แล้วก็เหรียญครึ่งองค์เนี่ยแหละครับ ก็จะมีการเปิดจองกันนะฮะ ผู้คนมากมายเลยนะครับมา เป็นสักขีพยานแล้วก็ น่าจะรอวัตถุมงคลกันด้วยนะรอแจกอะไรเงี้ยบางเจ้าก็ รอที่จะบูชากันหน้างานเลย นะครับ
ถ่ายทั้งหมดเลยก็ได้ไม่เป็นไร
เหรอ
ผมเมื่อกี้ออกมาดูโทรศัพท์
เข้าได้เหรอพระอาจารย์ โอ้พอดีเลยเจอพระอาจารย์บรรพตวัดเขาลังเสือนะฮะ ได้เหรอพระอาจารย์ นะขอบคุณครับ เว้ย นะฮะ โอ้ขออนุญาตนิดนึงครับ โอ้ไม่รู้ว่าพระอาจารย์มาเนี่ย
ออกรอบแล้วเมื่อกี้มาโทรศัพท์เพิ่งออก
อ๋อเหรอฮะ โอ้โหนะฮะ ถ้าเป็นวัตถุมงคลของวัดถ้ำสิงโตทองเนี่ยได้ข่าวบ่อยๆนะฮะว่าพระอาจารย์บรรพตรัตนาโพเนี่ย ท่านเจ้าวัดวัดเขาลังเสือเนี่ยจะมาปลุกเสกด้วยนะฮะหลายๆรุ่นแล้วนะครับ
พอดีหลวงพ่อวัดถ้ำสิงโตทองท่านนิมนต์มาให้
อ๋อพระในพื้นที่ด้วยนะ
ใช่ครับ
อ๋อเนี่ยผมองค์นู้นเนี่ยองค์ที่นับประคำอยู่หน้าพระอาจารย์บรรพตนี่ก็ไม่ทราบใช่ไหม
ผมถามพระในวัดยังไม่ทราบเลยพระในวัดบอกว่าต้องถามหลวงพ่ออีกทีหนึ่งผมก็เสียดายเหมือนกันเนี่ย
เหรอฮะ อ๋อเดี๋ยวต้องถามกี่ลังครับพอทราบไหมครับสร้างกันเนี่ย
499 หลังครับ
499 ลังโอ้โหถ้าทางจะหมดนะ ดูท่าแล้วอ่ะ
หมดแล้วตั้งแต่เปิดจองแล้ว
อ๋อเหรอหมดตั้งแต่เปิดจองแล้วเหรอ
ใช่ครับประมาณสัก
โอ้โห
20 นาทีเต็ม
เหรอครับอ๋อ
ตอนนี้ก็ จากลังละหมื่นตอนนี้ก็เห็นว่าเล่นเมื่อกี้ก็แย่งกันปิดประมาณ20,000แล้วพี่
เหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห
ยอดไม่พอเพราะว่ามากันหลายสายครับ
เหรอครับ นะฮะลังละ20,000กว่าแล้ว โดยประมาณ
ใช่ครับโดยประมาณครับ
อ๋อเดี๋ยวจะดูตอนที่น่าจะมีการบูชากันหน้างานด้วยนะ
อ๋อก็มีครับแต่ว่าหมดแล้วเหมือนกันเมื่อกี้เนี่ยมีซองทำบุญซองละ100เข้าเว็บเข้าวัดอย่างเงี้ยครับได้องค์ที่แช่น้ำมนต์อยู่
มีไหม อ๋ออ๋อ อ๋อเหรอฮะโอ้โหมาไม่ทันเมื่อกี้บอกว่ารูปเนี้ยเบื้องหน้าของพระอาจารย์บรรพตนี่ก็คือ
ใช่ครับ นะฮะ
ท่านเจ้าวาด
วัดเพชรสมุทร
วัดเพชรสมุทรนะฮะ ก็วัดบ้านแหลมวัดหลวงพ่อ
วัดมาละแหลม
บ้านแหลมนะฮะ
สมุทรสงครามครับ
นะฮะ คนมากันเยอะนะอันนี้เขาติดตามจาก Facebook หรือเปล่าเขาถึงมากันเยอะขนาดนี้ แทบไม่มีที่จอดอ่ะ
เหมือนชาวบ้านบอกกันนะครับพอดีหลังรอบที่แล้วตอนมาเพจวาระที่สี่เนี่ยก็คือแบบยังงงเลย
เออเหรอฮะ
โหเยอะมากครับ300กว่าคนอยู่ในลานขายของ
อ๋อ โอ้ อันไหนเสกวาระที่สี่นะหมายถึงว่า
อันนี้เป็นวาระที่ห้าแล้วครับ
อ๋อนี่วาระที่ห้าแล้วเหรออ๋อ
ใช่ครับวาระที่ห้าครับ
ผมไม่ได้ติดตามข่าวนะอันนี้เพิ่งทราบเหมือนกันนะห้าวาระแล้วนะฮะ
ก็ หลวง ห้าวาระหลวงพ่อพัดก่อนแล้วก็ไปปลุกเสกวัดประดู่ฉิมพีแล้วก็หลวงพ่อพัดแล้วก็วัดถ้ำสิงโตทองวันนี้ก็วัดถ้ำสิงโตทอง
อ่าฮะ อ๋อเป็นงั้นนี่เองนะฮะโอ้
อ๋อวาระที่สี่หลวงพ่อรวยครับหลวงพ่อรวยด้วย
เหรอฮะโอ้ สุดยอดนะรุ่นนี้ บางคนก็บอกโอ้โหราคาสูง ก็อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับความเขาเรียกว่าอะไร ความชอบความศรัทธายิ่งคนยิ่งต้องการมากเนี่ย
คือมันผมว่ามันแรงด้วยเพราะว่าเราปลุกเสกหลายวาระจริงๆครับห้าวาระแล้วก็พระเราสร้างสวย
อ๋อ อ๋อ
มันมีเซอร์ไพรส์เยอะอะไรเงี้ยครับ
อ๋อมีเซอร์ไพรส์เยอะด้วยอืม
มวลสารอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เป็นทีมแรกที่ได้มาทำที่วัดถ้ำสิงโตทองนะครับพอเรามาปุ๊บตอนนี้มีอีก10
อืม
กว่าทีมเข้ามา
อ่าใช่เห็นแล้ว
เสร็จแน่นอนครับหลวงปู่เสร็จแน่นอน
อ๋อดีฮะมาช่วยกันเนี่ย รูปหล่อของหลวงปู่จะได้แบบว่าสำเร็จเสร็จสิ้นไปสักทีนะ คนก็รอกราบไหว้เนี่ย ข้างหลังเนี่ย นะ ตั้งแต่ปี60 62ประมาณนั้นน่ะ นะฮะยังไม่เสร็จนะฮะ ตอนนี้
ก็เรียกว่าเป็นทีมแรกครับที่เสกในโบสถ์วัดประดู่ฉิมพีโบสถ์เก่าแล้วก็มาเสกที่วัดถ้ำสิงโตทองที่หลวงโค้ชท่านมาด้วย
อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็หลวงพ่อเจ้าว่าก็ให้จีวรหลวงปู่โต๊ะมาด้วยผืนหนึ่ง
อ๋อ จีวรแล้วก็พวกเกศาด้วยเห็นว่าใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
เกศา สาธุ
ตอนนี้ก็ประพรมน้ำพุทธมนต์ มนต์ทำพิธีเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้พระครูศรีรัตนโมลีเจ้าอาวาสวัดพระธาตุสิงห์ก็กำลังประพรมน้ำพุทธมนต์ให้กับญาติโยมที่มาร่วมพิธีอาจจะมาทางนี้ก่อนพร้อมกันก็มาเดินไปโยมเดินมาทางนี้เลย มารวมกัน เสียใกล้กันมากเลย ห่างระยะกันพอสมควร ตอนนี้ นาสิกขาสิกมีหลายเยอะ วันนี้คนหนาแน่นเลย มันเป็นนะ รักษาระยะไว้ตรงนั้นคือคนเยอะก็รักษาระยะพอสมควร ไม่ไกล นะครับ คณะกรรมการได้ถวายจตุปัจจัยไทยทานแด่พระเถราจารย์และพระภิกษุสงฆ์
ก็สำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะฮะกับการปลุกเสกวัตถุมงคลนะครับ พระปิดตาจัมโบ้หนึ่งวัด หลวงปู่โต๊ะวัดถ้ำสิงโตทองนะครับโดยทีมงานพี่เสือนะฮะ ก็ นะฮะ ถ้าทางจะรอวัตถุมงคลกันแต่ไม่น่าจะมีแจกนะ ได้ข่าวว่าไม่น่าจะมีนะฮะ ก็ต้องไปตามกันที่เพจกันเอาเองแล้วกันนะครับนะมาเป็นสักขีพยานในการปลุกเสกนานมากนะนานมากเลย นะตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกากว่าๆนะฮะ ท่านพระมหาสุรศักดิ์วัดประดู่พระอารามหลวงเนี่ยท่านก็มาปลุกเสกก่อนนะฮะเพราะว่าท่านน่าจะติดกิจนิมนต์หรืออะไรเนี่ยมีการเคลื่อนไหวของพี่น้องประชาชนแล้วนะครับเดินไปที่บริเวณหน้าโบสถ์นะครับจะมีการแจกที่หน้าโบสถ์ไปเลย เดี๋ยวไปช้าไม่ได้กันนะฮะ เดี๋ยวไปดู มีความเคลื่อนไหวที่โบสถ์แล้วนะครับจะไปเดินทางไปที่โบสถ์กันนะฮะ อ๋อเขามีหมายเลขของเขานะฮะ
นะครับ
ใครมาช้าก็อดอย่างผมเนี่ยอดแน่นอน
พี่พี่เตี๋ยวฝากมาบอกนะครับที่รับพระนะครับ โปรดไปรอที่หลังโบสถ์เลยนะครับ
อันนั้นเขาได้ซองไงพวกที่ได้ซองตอนแรกไงใช่ป่ะ
คนที่รับพระนะครับรอที่หลังโบสถ์นะครับ
ได้หมายเลขได้อะไรเงี้ยนะ เดี๋ยวจะดูมีการซื้อขายหรือเปล่านะฮะ
นะครับที่รับพระนะครับรอที่หลังโบสถ์เลยนะครับ
ไปรอหลังโบสถ์
ที่มีบัตรคิวก็เข้าตามที่เบียดบัตรคิวนะครับ
ตามบัตรคิว ตามบัตรคิวนะฮะเราคง ไม่ต้องไปเป็นสักขีพยานเรามั้งฮะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่อื่นต่อนะฮะ ก็ตามนั้นแล้วกันนะฮะ